และฉันก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง ลอยมากับลมว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันก็เลยรีบหันไปดูเว้ย แล้ว ฉันก็เห็น ฉัน
ดูดีๆดูดีๆไม่ใช่ผี
ดูดีๆดูดีๆไม่ใช่ผี
โอ้ยนี่นี่เหมือนผีจะตายมาพี่ก็ไม่เสียงตกใจหมดดีวะ
โอ้ย
ก็หนูไม่กล้านอนคนเดียวอ่ะ แล้วนี่มันพูดคำหยาบมันเยอะ
ไม่กลัวโดน
เออไม่กลัวโดน
โดนอะไรอ่ะ
โดนแบบนี้ไง พวกเธอทำผิดกฎ รู้ไหม ครูจะรับถอยหลัง ถ้าไม่ทำตามกฎก็ออกจากบ้านนี้ไปเลย
เอื้อเดินมาจากตรงกลาง
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่งโคตรเหมือนเลยว่ะ
ชักชักชักไม่ขับ
ขอโทษครับ
พวกเธอฝ่าฝืนกฎของบ้าน แอบกินอาหารตอนกลางคืน พูดคำหยาบ อาบน้ำนาน แล้วก็นินทาครูด้วย โทษที่พวกเธอสี่คนจะได้รับก็คือ กักบริเวณสองวัน
กักบริเวณสองวัน
นอกจากเข้าห้องน้ำและกินข้าวแล้วพวกเธอต้องอยู่แต่ในห้องนอนห้ามออกไปไหนเด็ดขาด แล้วก็ห้ามไม่ให้คุยกับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย ไปนอนได้ละ
เอาเพื่อนมานี่เอาเพื่อนมานี่ หยุดก่อนนะคะ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนลุก
เพื่อนเพื่อนลุกเลยค่ะ
เพื่อนลุกจากห้องนอนเมื่อวานจำได้มามานี่มานี่มานี่
มาทางนี้มาทางนี้
เราจะวิ่งเข้ามาจากทางออก A วิ่งเข้ามาตึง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 เดี๋ยวพี่ทำบล็อกให้ แล้วพอครูใหญ่บอกว่า เดี๋ยวรอฟังคิวพี่นะ
พี่จะบอก
แล้วพอพี่บอกว่าไปประจำจุด
แล้ว
เราก็มายืน ยืนไป support แถวนี้เขาพูดใช่ก็ใช่ด้วยเดี๋ยวพี่บอกต่อเลยหนูขอ
เดี๋ยวพี่ทวนประโยคนี้ให้นะ
อ่ะพี่เอื้อน
อกจากเข้าห้องน้ำและกินข้าวแล้วพวกเธอจะต้องอยู่แต่ในห้องนอนห้ามออกไปไหนเด็ดขาด แล้วก็ห้ามไม่ให้คุยกับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย ไปนอนได้ละ
ปล่อยคิวแก๊งนี้วิ่งออกมาเจอครูใหญ่ลุกมาจากห้องนอนอ่ะเราลุกมาจากห้องนอน
แล้วพวกเราลุกออกมาทำไม ไปนอนกันสิ ไปได้แล้ว
ไม่ไปไม่ไปวิ่งไป ยืนข้างหลังบ้างบนโต๊ะบนอะไรบ้างมา
ยืนให้มีระดับนะจะได้เห็นเห็นเท่ากัน
ยืนยืนยืนไม่นั่งไม่นั่งขึ้นไปยืนตรงนั้นเลย
สร้างระดับให้ตัวเอง
เดี๋ยวพี่โดนัททำบล็อกให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ทำให้ ถ้าพวกเธอไม่ยอมทำตามกฎ ก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
อะไรกันคะครูคำก็กดสองคำก็กด พวกเราเป็นนักล่าฝันนะไม่ใช่ทหารซะหน่อย
ใช่ ใช่ พวกเราเป็นนักล่าฝันไม่ใช่ทหารซะหน่อย ใช่
อาบน้ำวันละห้านาที มันผิดธรรมชาติ
ใช่ กินข้าวตอนคืนทำไมพวกเราจะออกหาอะไรกินไม่ได้มันผิดธรรมชาติ
กลางวันคลาสแน่นเอียดอ่ะไม่มีเวลาซ้อมโจทย์เพลงเลย ต่อไปเนี้ยพวกเรามาซ้อมตอนกลางคืนกัน
ใช่
และต่อไปเนี้ยพวกเราจะไม่ยอมให้ครูเอากฎบ้าบออะไรนั่นน่ะมาควบคุมพวกเราอีกแล้วพวกเราจะเอง ใช่
ถ้าพวกเธอต้องการอย่างนั้นก็ได้ ต่อไปนี้อยากทำอะไรก็ตามใจก็แล้วกัน ครูจะเป็นคนออกไปจากบ้านหลังนี้เอง บ้านหลังนี้นะมีกฎระเบียบมากมายก็จริง แต่รุ่นพี่ของพวกเธอทุกคนเขาก็พูดเหมือนกัน
สี่คน
ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาก็คือช่วงที่อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละ ครูรู้ว่าครูเจ้าระเบียบกับพวกเธอมาก แต่ถ้าครูมีลูก ครูก็จะทำกับลูกของครูแบบนี้เหมือนกัน
ครูใหญ่ออกทาง แอล อี ดี ค่ะ ครูใหญ่ออก
พี่ว่าที่ครูพูดมามันก็ถูกนะ เพราะชีวิตจริงของครู
บีมไม่ต้องเล่นสโลว์
ก็คงมีงานทำเยอะแยะมากมาย
คิวครูใหญ่เข้ามาอีกด้านของเวทีค่ะไฟเปิด
แต่ครูก็ยังแบ่งเวลามาดูแลพวกเรา เพราะอะไร เราน่าจะรู้กันอยู่นะ
ถ้าพวกเราจะพูดกันว่าการเข้ามาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่การเป็นครูใหญ่ของบ้าน เอ เอฟ มันยากยิ่งกว่าอีกนะ
เออนั่งตรงกันครูใหญ่เดินไปนั่งที่บล็อกกลมตรงกลาง
จริงๆนายก็มีความคิดเป็นของ
นั่งตรงนั้นขอบตรงนั้น
พวกเรา
ครูใหญ่ลุก
ครูใหญ่ครับพวกเราขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ครูใหญ่ครับอย่า พวกเราขอโทษครับ
ขอโทษครับครูครูครับ
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
เพื่อนๆยังอยู่ฝั่งนู้นกันนะ
พวกพวกเรารู้แล้วค่ะว่าครูรักและหวังดีกับพวกเราแค่ไหน
พวกเราจะไม่ฝ่าฝืนกฎอีกแล้วครับครู
ยก
ขอโทษนะครับ
ยกยกโทษให้พวกเรานะคะครู
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาง
เธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ
ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลว
เพื่อนๆค่อยเดินไปร้องไปขึ้น
และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้สมกับที่เธอได้ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
เราขอโทษครับ
ขอโทษครับครู
เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตกันนะ รีบไปนอนได้แล้วไป
ครับ
ครับ
ครูจะนับแล้วนะ
ไปสิครูจะนับแล้วนะ
ฮะ
เอา
นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่